เอาก่อนปะทำไมไม่บอกก่อนแล้วนั่งตัวตรงๆ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
จริง
เยี่ยมากมีแก้วแล้วเหรอ
สาม พอแล้ว
เยี่ยมากมีแก้ว
เขาขอแก้วสีเหลืองนะเป็นปกติอ่ะ
เปียมันมีแก้วแล้ว
ๆเขาไม่มี
เขาเป็นปกตินะแก้วประจำตัวเขา บ้านตัวเองก็ไม่ใช่มีแก้วประจำตัว
แต่ของออนก็มีเหมือนกันอะประจำตัวก็คือ Linkin Park
ที่หญิงออนไปดูคนเดียวนะโยโย่อยู่คนเดียว
ใช่
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ฉันกล้า ฉันกล้าว่า
ไปคนเดียว
กล้า
เออ
บัตรสองพันอะไปคนเดียว
มากอะ แต่เราแล้วแล้ว
ไปบัตรสองพันนะปะ
สองพันห้าสามพันด้วยเออ
แล้วแถวนั้นมีแต่พวกเจาะหูเจาะจมูกเจาะ
เออแล้วแบบ
ไม่นะมีแต่ฝรั่งหล่อๆอ่ะ
แล้วหญิงออนก็ไปแบบวิ่งวิ่งวิ่งอยู่คนเดียวอ่ะ
กล้าเหรอเชื่อเหรอว่าออนไปคนเดียว
อ่ะ
ฉันไปดูเรนคนเดียวไม่เห็นใครชม
อ่ะวันนี้คือให้ถ้วยอมใช่ปะเนี่ยปีมาเอาถ้วยมาอีกอันนึง
อมจะกินกับจานป่ะ
เอาถ้วยมาอีกอันนึงเอาใส่น้ำ
ไม่ อันนี้ของเปียมา
อ๋ออันนี้อ๋ออ๋อโอเคนึกว่าปีมาจะเอาอันนี้เอาอันนี้ตลอด
หิวแล้วอะเมื่อไหร่จะสุก
ไม่เอาตกเราต้องเอาผักใส่แล้วก็ปิดฝา
ใช่แล้วแล้วก็ต้องใส่
หญิงออนจะไปไหนอะ
ต้องไหนก็ได้
ตะเองตะเองตะเองมีซ้ำปะวะเพราะเขาว่าเขากินวุ้นเส้นไม่ได้นะไม่มีซ้ำ
เดี๋ยวเขาหยิบให้ตาเองก็ได้
ตะเกียบแม่
ไม่มีอะ
เมื่อจะซื้อแหละแต่ในเซเว่นไม่มีเมื่อกี้
ต้องเออต้องใส่รวมรวมรวมกันแล้วก็ปิดฝาไว้มันจะดีกว่า อะไรนะเมื่อกี้
แต่ผักบุ้ง
เมื่อกี้ใครพูดว่ามีอะไรปะ
มีซ่อม
ซ่อม
ซ่อม
อ๋อเหรอ
มันไม่พังแล้วจะซ่อมทำไม
ค่ะ
โอ้ยขาชิบหายเลย เมื่อวานวิ่งใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ยอบภาษาเหนือ
มันยอกเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นพี่เขาบอกวิ่งได้สองสามวัน
เดี๋ยวมันก็หมด
ให้ติดกัน
ยอบ ยอบก็คือ
เขาเรียกว่าเดี๋ยวมันก็สลด
อะไรอ่ะ
สโลด
จริงเหรอ
อืม
ภาษา
ไม่
ภาษากลางเขาเรียกว่า
กลางปะ
ไม่มีช้อนยังลูก
สลด
ยังเลยขอซ่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวผักก็สลดเนาะ
จริงเหรอ
ถามพี่ตั๊กดิเขาเรียกสลด
ก็ ไม่รู้นะเนี่ย อ่ะปิดฝา
เดี๋ยวผักมันก็จะหด
สลด
หด
ภาษาภาษากลาง
thank you
อ่ะโอม
เย้เราได้ช้อนส้อมแล้ว
เอาค่ะทำไมโอมทำไมของเราสองคนพิการอ่ะ
โอ้
ทำไมของฉันเป็นแบบนี้อะทำไมของโมเป็นแบบนี้
อีสูงสูงจะเตี้ย
โอ้ยอย่างอ่อนนะน่ารักอ่ะ
ก็เหมาะสม
ของเราพิการอ่ะ
ของเราพิการ
เขาถ่ายวิดีโอไว้นะ
หิวอ่ะ
เห็ดอ่ะ
เห็ดใช้เห็ดเลย
อันนี้ก็ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เอ้ย
มันไม่มีใครตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไอ้นี่ทำไมแบบประมาณว่า คือใส่ทางนี้เลยฉีกฉีกฉีก
คือใหญ่คือฉีคือชีชีชีไม่ฉีกกันเลย
โอ้
ฉีกฉีก
เราให้เราฉีกเอง
ของโปรดเขาเลยเนี่ย พวกเห็ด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 ทั้งหลายเนี่ย
เห็ดปี
อุ้ยทำ
ไอ้บ้า
ทำไมไอ้นี่แบบ
อะไรอ่ะ
นี่
ตัดก่อนดิ เมื่อกี้มีดเอามีดมาตั้งให้ยัง อยู่ที่ป้าโบ
กินไม่ออกนะเนี่ย ถ้าใส่ข้างเนี้ย
เอาตัดก่อนตัดก่อน
กินไม่ออกหมายความว่าไงวะ
ป้าโบอัน
เอา
โบ
เล็กไป
เอาเอานานะใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้น
อันใหญ่กว่านั้น
อันอันเล็กไป เอาอันใหญ่กว่านั้น
ใส่ทั้งอันเลย เออ
จะพูดว่าอะไรวะ
กินไม่ออกหมายความว่าไงวะ
ผีอะไร ผีอะไรที่ผู้หญิงกลัวมากที่สุด
กินไม่ออกหมายความว่ามันแข็งแล้วกิน
ผี ผีอะไรอ่ะ
ผีอะไรนะ
ผีอะไรผู้หญิงกลัวมากที่สุด
ถามไหม เอ็มเปรียบว่าทันเรื่องว่า
เรื่องเบ้า
ไม่ทันเรื่อง
ไม่ได้ทะลุ
ถ้าถ้าเรื่องอ่ะ
ง
โบตอบได้
ผีจับหัว
ไม่ใช่ อันนั้นน่ะชอบ
ชอบด้วยไม่กลัว
ผีไม่จับงั้นอ่ะ ผีไม่จับหัว
ผีไม่จับหัว
ไม่ใช่
เหมือนเคยอ่านในเฟซอะแต่ว่าเล่นอยู่อะ
ผีอะไร ผีไม่มัว
ไม่รู้
ผีไม่ออกผัวไม่มี
น่ากลัวเนอะ
น่ากลัวสิ
ว่าอย่างออนทำไมอ่ะ
วุ้นเส้นไม่ต้องใส่ค่อยนี่
เส้นเดี๋ยวมันอืด
มะนาวทำไม
วุ้นเส้นกินอย่างนี้แหละป้าโบ
นะ
วุ้นเส้นเป็นของชายคริสกินอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ค่ะ กินอย่างนี้แหละ จะได้ไม่อืด
อ่ะต้อง
ให้มันไปอืดในท้องเอา
คือแบบตักวุ้นเส้นไว้แล้วก็ราดนี่ใช่ไหม
ถั่วต้วม
ตายละ
อ๋อเราไม่ใส่เนื้อก่อนเมื่อกี้
ใส่แล้วใส่แล้วใส่ข้างล่างไปแล้ว
ใส่เนื้ออยู่ข้างล่างสุด
อ๋อ เดี๋ยวเราโซยข้างล่างสุดก่อนเลย
จ้ะ
โอ้อยากกินเต้าหู้ปลา
นะ
แล้วไม่โบกอ่ะ
ปลาไม่เห็นนะ
แล้วทำไมไม่โทรมา
ไม่มีไม่เห็น มีปะมีเหรอ
ไม่รู้ มันมีร้านที่ขายเต้าหู้
มีตรงลูกชิ้นไงเออ
เออเห็นเห็นเต้า
ใช่ป่ะ
เออ ไม่มีลูกชิ้นเนาะ
หญิงออนไม่โทรบอกว่าเอาลูกชิ้นอ๋อเรา
น้ำ
ใช่หญิงออนเพิ่งตื่นหญิงออนเพิ่งตื่น
ไม่ได้บอกหญิงออนว่าเราจะมา
ใช่แล้วโทรมาใครมีใครเคยรับดิฉันไหม
แล้วก็บ่นว่าหญิงออนเงียบเลยนะหญิงออนไม่สนใจเพื่อนเลยทิ้งเงียบไปเลย
นอนลืมเลยอ่ะ
ไม่สนุกไหมถ่ายวิดีโออะสนุกไหม
มากอะแล้วลง YouTube ด้วย
เอามาเปียมา
เฮ้
แล้วเซตเป็น Public ด้วย
เอาน้ำเลยป่ะเนี่ย
เอาน้ำน้ำแข็งอ่ะ
ไม่มี
ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ
มันเหลือตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานมันเหลืออยู่แต่คือ
อืม
หรอ
ก็มันบอกว่าไม่เป็นไรใส่แก้วละก้อนประหยัด
มันเหลือเหรอ
แก้วละก้อนไงใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายเพราะว่าเรามัวแต่กินกันอยู่
มันเหลือจริงๆเหรอ
ไอ้ที่ตายยังวะ
มันเหลือจริงๆเหรอ
ตายแล้วเนี่ยเลย
เหลือ
แข่งเหลือเมื่อวานเหรอ
ให้ปีมาถ่ายรูป
พอแล้ว
ให้ปีมาถ่ายนั้นไปก่อนเดี๋ยวเราก็นั่งกินกันสบายอุรา
ยังไม่สุกเลย เดี๋ยวถ้ามันสุกเปียมากก็จะวางแล้ว
แล้วก็บทเมมเต็ม.